แต่กูไม่แดงเนาะครับ
พอ
แดง
ยังอยู่
แดงมาเป็นแดงหลบใน
ยังหลบใน
ข้างนอกคล้ำ
พอเปลี่ยนเรื่อง
พอ
โอ๊ย
ไม่ใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่
โอเค
โอเค
สนุกสนานพอเป็นน้ำจิ้มค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาเงียบ dead air
จะขออนุญาตช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตแล้ว
กำลังรอ
ใช่ครับ
เสียใจไหมอ่ะ จริงเหรอ
แต่เสียงง่วง
เสียงง่วง
เสียงง่วงมาก
เสียใช่
อย่าเลยข้างหลังแอบหาว
เมื่อกี้จริงๆวันนี้มีจริงๆแขกพิเศษพิเศษเราเชิญมาเยอะมาก
ใช่
นะครับเมื่อสักครู่ผมเห็นพี่ตู่นันทิดายังอยู่ใช่ไหม หมีอยู่ไหนหมี เดี๋ยว
ก็สวัสดีท่าน
หมียังอยู่ใช่ไหมฮะ หมียังอยู่อ่ะหมีขอบคุณครับตู่นันทิดาตัวเองแล้ว
ตามองไม่เห็นชี้เลย
ตามองไม่เห็นเรียกยายหมีขอบคุณครับ I love you.
Ladies and gentlemen, Miss
นะครับดีเจเจ๊แหม่มอยู่ไหมฮะ
นะ
เจ๊แหม่มอยู่ไหมเจ๊แหม่มไม่แหม่มกลับแล้วเหรอ
ดีเจ๊
เจ๊แหม่มอยู่เปล่าเจ๊
เจ๊แบบน่ารัก
เจ๊อยู่ไหนเจ๊ เจ๊ไปไหน